สวัสดีครับเพื่อนๆยินด,ดีต้อนรับสู่ EDIT Power Team ที่สุดข,ของการสร้างธุรกิจออนไลน์แห่งอนาคตหลายๆคนกำลังมองหาการสร้างธุรกิจและความสำเร็จแบบย,ยั่งยืนอยู่แล้วก็ระบบของเราอาจจะเป็นคำตอบสุดท้ายของคุณก็ได้ครับเพราะเราคือเจ้าแรกของ Joy แอน co ที่ใช้ระบบอัจฉริยะอันทรงพลังนี้ที่มีระบบการสนับสนุนการทำธุรกิจออนไลน์เพื่อช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นอย่างไรก็ตามคุณสามารถพิสูจน์ได้ตัวคุณเองครับ ถึงตอนนี้หากเพื่อนเพื่อนท่านไหนกำลังมองหาธุรกิจที่ได้เงินง่ายๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ขอให้ปิดเพจน,นี้ไปเลยครับแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนมองหาเครื่องมือที่สร้าง a c c e s สตลอดการธุรกิจที่สไร้างรายได้ให้เราทุกเดือนทุกปีและทวีคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ครับมาถูกทางแล้วครับเพราะ Elite Power Team เรามีระบบการทำงานที่ชัดเจนที่สุดและดีที่สุดบนโลกออนไลน์ เราเลือกทำธุรกิจกับบริษัทที่กำลังจเจริญเติบโตต่อเนื่องอย่างบริษัท Joy en c o อยที่กำลังมาแรางที่สุดที่ร่วมสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนในอนาคตใช่ครับเราทำธุรกิจระยะยาวเราจึงเลือกคัดสรรบริษัทสินค้าแผนและระบบที่ดีที่สุดมาร่วมธุรกิจกับเราเพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าที่สร้างให้เพื่อนๆมีไรายได้หลักแสนต่อเดือนภายใน5เดือนได้แน่นอนครับ นอกจากระบบแล้วอีก30%มันต้องลากมาด้วยเวลาความตั้งใจและความอดทนและที่สำคัญต้องลักการเรียนรู้อี i ลิตท์พาวเวอรเรามีพี่เลี้ยงมีโค้ดที่ปรึกษาและกูรูคอยชี้นำช่วยเหลือในการทำธุรกิจให้คุณทำธุรกิจแบบมั่นใจเรามีระบบโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์ที่ดีที่สุด หมาะกับทุกคนและสําหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้ทางด้านธุกรกิจออนไลน์มาก่อนเราเรียนรู้แบบสเต็ปบายสเต็ปผ่านวิดีโอ24ชั่วโมงทําให้คุณไม่พลาดทุกๆเคล็ดลับของบทการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนและให้เพื่อนๆพัฒน,น,นาไปพร้อมมีไรายได้ที่เพิ่มขึ้นเพราะทุกวันนี้โลกพัฒนาไม่หยุดหรือยุคข,ของการสื่อสารเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ ธุรกิจมีความรวดเร็วในการสื่อสารที่ไร้คมแดนอุตสาหากรรมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตจนทำให้ระบบออนไลน์มีการนำมาใช้ในการทำธุรกิจอย่างปฏิเสธไม่ได้โอกาสทางธุรกิจและการตลาดก็เกิดขึ้นมากเป็นเงาตามตัวเพียงแค่ท่านใช้ระบบของเราธุรกิจท่านก็จะขยายไปอย่างต่อเนื่องอย่างไรขอบเขต24ชั่วโมงต่อวัน7วันต่อสัปดาห์4สัปดาห์ต่อ1่เดือน และคุณจะกลายเป็นนักธุรกิจที่มีความรู้ความสามารถอีกคนหนึ่งที่เงินไหลเข้ากระเป๋าคุณทุกๆวันและด้วยระบบของเราทําให้หลายๆคนสําเร็จมากขึ้นมากขึ้นเช่นมิสิติศึกษาอายุ21ปีมีรายได้200,000บาทต่อเดือนภายในระยะเวลา90วันยังไม่เพียงเท่านี้ครับและยังมีอีกหลายๆคนมีรายได้เพิ่มขึ้นในขณะดที่เพื่อนๆได้ชมว,วิดีโออยู่ขนาดนี้อาจมีคนที่สำเร็จเพิ่มขึ้นทุกๆครั้งดังตัวอย่างต่อไปนี้ เป็นไงบ้างครับระบบของเราเปรียนให้คนหนึ่งคนที่ไม่เคยมีความรู้ไม่เก่งออนไลน์ให้กลายเป็นนักธุรกิจออนไลน์ที่มีรายได้อย่างต่อเนื่องไม่จําเป็นต้องมีพื้นฐานทางธุรกิจเพราะระบบของเราจะเลียนให้คุณมีความสามารถเพิ่มขึ้นให้สมกับที่มีรายได้หลักแสนบาทต่อเดือน ยิ่งคุณรักการเรียนรู้มากเท่าไหร่เงินก็จะไหลเข้ากระเป๋าคุณอย่างต่อเน,นื่องโดยที่คุณไม่ต้องใช้เงินลงทุนสูงไม่จำกัดวุฒิการศึกษาและอาชีพไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านนักศึกษานะักธุรกิจทุกอาชีพสามารถแบ่งเวลาทําได้เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และมีอินเทอร์เน็ตและใจที่มุ่งม,มั่นรักการเรียนรู้เท่านั้นพอครับ และสาหรับเพื่อนๆทั่วไปและเพื่อนที่เคยทําธุรกิจออนไลน์กําลังมองหาธุรกิจสักตัวที่ทําระยะยาวยินดีด้วยครับคุณได้ระบบออนไลน์ของเรามูลค่า2 0 0 0 0 0กว่าบาทให้คุณใช้ฟรีทันทีที่คุณร่วมงานกับเราเพียงเพื่อนๆลงทะเบียนแบบฟอร์มเพื่อทดสอบระบบเยี่ยมชมเว็บไซต์ภายในของเราและเพื่อนๆก็จะรู้ว่าระบบออนไลน์สําคัญอย่างไรและเพื่อนๆจะสร้างรายได้จากอินเทอร์เน็ตมากมายแบบที่เพื่อนๆไม่เคยคิดมาก่อน